ทัวร์ลง “โหงวเฮ้ง” หลังโกรธอาแท้ๆ ส้มเช้งทำคอนเทนต์สาเหตุไม่ไปงานบวช เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเมื่อตลกชื่อดังส้มเช้งสามช่าได้อัดคลิปลง YouTube พร้อมลูกสาวหลังถูกชาวเน็ตถามเข้ามาเยอะว่าทำไมครอบครัวของส้มเช้งไม่ได้ไปร่วมงานบวช โหงวเฮ้งลูกชายคนโตของเท่งเถิดเทิงโดยงานนี้ส้มเช้งสามช่าก็ได้กล่าวว่าที่ไม่ได้ไปเพราะไม่ได้รับคำเชิญคิดในแง่บวกเขาอาจจะกลัวพวกเราติดโควิดแต่ญาติพี่น้องคนอื่นได้ไปกันหมดก่อนที่ลูกสาวของส้มเช้งสามช่าจะกล่าวว่าโดยลุงบอกว่างานเป็นแค่งานเล็กๆไม่มีอะไรยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเอาตรงๆคือไม่ได้รับการเชิญแบบส่วนตัวแบบเป็นทางการท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายล่าสุดโหงวเฮ้งเปิดปากครั้งแรกยอมรับโกรธส้มเช้งสามช่าหลังเผยสาเหตุไม่ไปร่วมงานบวชโดยโหงวเฮ้งนั้นได้เปิดเผยกับทาง AMARINTV ว่าเรียนจบเสร็จแล้วบวชเลยไม่เกินสองอาทิตย์แล้วในสองอาทิตย์นั้นไม่ได้ทำบัตรพิมพ์เพื่อจะเดินเข้าไปแจกแต่ละคนเราบอกปากต่อปากญาติพ่อพ่อก็บอกไปใครมาได้ก็มาญาติฝั่งแม่ไม่ได้มาเลยเพราะเขาอายุมากกันแล้วเขาอยู่ต่างจังหวัดกันเราไม่ได้อยากให้มาอยู่แล้วแต่ที่เห็นว่างานคนเยอะนั้นมันเป็นพวกผมทั้งนั้นเลยญาติญาติแทบไม่ค่อยมีคนมาทำไมถึงไม่เชิญอาส้มคือเราทำใบมาเป็นไฟเราไม่ได้ทำเป็นปั๊มออกมาและไม่ได้เดินไปแจกด้วยตัวเองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่เห็นเขาเห็นแต่เขาอาจจะอยากให้ไปเชิญด้วยตัวเองหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้สนิทกับทางบ้านเขาขนาดนั้นเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กจริงผมก็เรียนเมืองนอกมาจะให้โทรไปชวนมันก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นทางอาส้มเขาก็คุยกับพ่อเขาก็รู้ว่าผมจะบวชเขาจะมาก็มาได้นะยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมเขาถึงทำคลิปออกมาแบบนั้นทำคลิปออกมามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดนโจมตีแน่นอนเราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดจะทำคอนเทนต์ด้านแบบนี้ออกมาในจิตใจของบ้านเราเนี่ยคือคนจะมางานบุญมาได้เลยไม่ต้องรับใบเชิญก็ได้จริงๆเราเป็นญาติกันด้วยในความคิดของผมคือทำไมเขาลงคลิปให้คนมาโจมตีบ้านผมแค่นั้นตอนแรกผมรับว่าโกรธมากๆพูดตรงๆแต่เราก็ไม่เป็นไรเราคิดว่าเขาทำมาแล้วแล้วเขาก็คงอยากจะพูดในมุมของเขามันค่อนข้างกระทบจิตใจบ้านผมมากนะเพราะว่าจริงๆคนมาด่าบ้านผมอีกทั้งงานนี้ต้องบอกว่าทัวร์ลงเต็มๆหลังโหงวเฮ้งลูกชายของเท่งเถิดเทิงหลังยอมรับว่าโกรธอาแท้ๆส้มเช้งสามช่าหลังทำคอนเทนต์เผยสาเหตุไม่ไปร่วมงานบวชโดยชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าลูกพี่เท่งไม่น่าพูดเยอะยิ่งพูดยิ่งทำให้คนโตพ่อกับอาต้องกินใจกันนั่นบ้านน้องสาวพ่อตัวเองแท้ๆพูดได้ไงว่าไม่สนิทกันเท่าไหร่ พูดออกมาแต่ละคำทำให้รู้เลยว่าอนาคตไม่เอาญาติพี่น้องแน่ๆเพื่อนให้สนิทแค่ไหนก็ไม่จริงใจไม่สนิทใจเท่ากับญาติและสายเลือดหรอกครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรียนจบนอกไงเลยไม่ค่อยรู้กาลเทศะความสำคัญของครอบครัวและญาติต่อให้ไม่สนิทก็ต้องเชิญการสั่งทำไม่ได้ยากเลยถ้าจะทำแล้วแจกญาติพี่น้องจริงๆอย่างน้อยเขามาไม่ได้เขาก็ใส่ซองมาร่วมงานบุญได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแค่การพูดก็รู้แล้วว่านิสัยเป็นยังไงถ้าคิดดีทำดีอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรคงไม่มีมารเข้ามาหลอกเงินและโกงไปหรอกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าญาติกันนะหลานจะพูดอะไรควรเบาบ้างเราเป็นหลานรู้สึกไม่ดีควรเก็บไว้บ้างน้าสาวน้องสาวพ่อเราแท้ๆเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเราเป็นหลานพูดอะไรควรคำนึงถึงความเคารพความเป็นน้าหลานส่วนเรื่องมาไม่มาให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันมีอะไรเก็บไว้ในใจบ้างญาติกันแท้ๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องคะโกรธไม่ได้เลยค่ะคุณเป็นหลานแท้ๆการบวชควรต้องแจ้งพี่ป้าน้าอาค่ะถ้าบอกแล้วไม่มาเรื่องของเขาแต่ต้องบอกค่ะยิ่งคนใกล้ชิดนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ